สวัสดีครับกับผมนายอนุสิทธิ์ พวงเงินนักเรียนโรงเรียนศิกรประชาบำรุงวิทย์ครับ เทคโนโลยีสารสนเทศประกอบด้วย ระบบสารสนเทศหมายถึงระบบที่ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ได้แก่ ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ระบบเครือข่าย ฐานข้อมูล ผู้พัฒนาระบบ ผู้ใช้ระบบ พนักงานที่เกี่ยวข้องครับ และผู้เชี่ยวชาญในสาขาทุกองค์ประกอบ นี้ทำงานร่วมกันเพื่อกำหนดรวบรวม จัดเก็บข้อมูล ประมวลผลข้อมูลเพื่อ ระดับของผู้ใช้ระบบสารสนเทศ ระดับของผู้ใช้ระบบสารสนเทศมีสามลักษณะคือ ระดับสูง ระดับกลาง และระดับปฏิบัติการ ประเภทของระบบสารสนเทศ สารสนเทศได้แบ่งออกเป็นหกประเภทดังนี้ครับ หนึ่ง ระบบประมวลผลการ สอง ระบบสำนักงานอัตโนมัติ สาม ระบบอ่านสร้างความรู้ สี่ ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ห้า ระบบสนับสนุนการตัดสินใจ และ หก ระบบสารสนเทศสำหรับผู้ พัฒนาการของเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศกำลังเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตประจำวัน สังเกตได้จากการนำคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลมาใช้ในสำนักงาน การจัดทำระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ การใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แสดงว่าเทคโนโลยีสารสนเทศและคอมพิวเตอร์เพื่อการคำนวณและเก็บข้อมูลได้แพร่ไปทั่วทุกแห่ง และทุกและเทคโนโลยีสารสนเทศมีบทบาทสำคัญต่อการแข่งขันด้านธุรกิจ เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาการ เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ คือเทคโนโลยีสารสนเทศมีบทบาทในด้านเศรษฐกิจ โดยสามารถนำมา นำมาประยุกต์ใช้ประโยชน์และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งภาคและการผลิตและบริการ เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาด้านสังคม ด้านสังคมช่วยให้พัฒนาสังคมให้เกิดการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ เช่น โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเข้าไปช่วย ด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยีสารสนเทศมีบทบาทในด้านเศรษฐกิจโดยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ประโยชน์และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งภาคและการผลิตบริการ ภาคการเงินการคลังทั้งภายในและประเทศ และเพื่อการส่งออกอีกทั้งยังประยุกต์ใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน วิสาหกิจขนาด ด้านสังคม เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาประเทศสังคม เทคโนโลยีสารสนเทศจัดว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศของทุกประเทศก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่กำลังพัฒนา เพราะแม้ว่าเทคโนโลยีจะไม่มีบทบาทโดยเด่นในการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมและการค้าในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา ด้านการศึกษา เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาประเทศ ด้านการศึกษา บทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา หมายถึง การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกับงานด้านการศึกษา อันได้แก่การจัดเก็บข้อมูล ประมวลผล ฐานข้อมูลและการพัฒนา ระบบสารสนเทศช่วยการเรียนการสอน การวางแผนและการบริหารการศึกษา การวาง ด้านการสื่อสารและโทรคมนาคม เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนา ด้านการสื่อสารและโทรคมนาคม เทคโนโลยีการสื่อสารและโทรคมนาคมในปัจจุบันก้าวไกลไปมาก มีบริการมากมายที่ทันสมัยและตอบรับการนำประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจ ตัวอย่างการใช้โทรศัพท์ในปัจจุบันนี้ก็มิได้มีไว้เพียงสำหรับคุยสนทนาเพียงอย่างเดียว แต่มันสามารถช่วยงานได้มากขึ้นโดยอ้างอิงข้อมูลและการเปิดให้บริการของบริษัท ติดต่อสื่อสารผ่านดาวเทียมทั้งภาพและเสียง ด้านสาธารณสุข ด้านการลงทะเบียนผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มทำบัตรจ่ายยาเก็บเงิน ด้านสนับสนุนการรักษาพยาบาลโดยการเชื่อมโยงระหว่างคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลต่างๆเข้าด้วยกัน สามารถให้คำปรึกษาทางไกลโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชำนาญเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศจะช่วยในการให้ความรู้แก่ประชาชนของแพทย์ เทคโนโลยีสารสนเทศช่วยให้ผู้บริหารสามารถกำหนดนโยบายและติดตามกำกับการดำเนินงานของนโยบายได้ดี ในด้านการให้ความรู้หรือ ด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากร เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางธรรมชาติ นำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่า จี ไอ เอส เข้ามาจัดเก็บและประมวลผลข้อมูลทางภูมิศาสตร์ โดยกำหนดข้อมูลด้านตำแหน่งที่ตั้งบนผิวโลก ซึ่งรวบรวมจากแหล่งต่างๆ ทั้งข้อมูล พื้นที่ แผนที่ รูปถ่ายทางภาพทางอากาศ ภาพถ่ายทางดาวเทียม เพื่อนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาผังเมือง ประยุกต์ใช้งานทางด้านธรณีวิทยา ตัวอย่างด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากร ครับ